โดนฮุกซ้ายโต้มานี่ครับเต็มๆนี่ชายโครงเลยครับเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกครับโอ้โห ทนเหลือเกินครับดูครับวาวูดี้ยกการ์ดบล็อกได้หมดเลยนะครับ ดูครับจังหวะแต่นี้เป็นจังหวะที่ ลื่นด้วยนะครับเสียหลักด้วย กรรมการเลยไม่นับดูคนดูนะครับโอ้โหเต็มไปหมดครับ วันนี้แน่นจริงๆครับไม่มีที่ยืนเลย
ครับก็ขอบคุณ M150 ครับขอเชิญสมาชิกบางเลนวิทยาหรือบว 18 และครูอาจารย์ร่วมพบปะสังสรรค์ประจำปีในวันเสาร์ที่ 19 พฤษภาคมนี้ครับเวลา 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาที่โรงแรมมารวยการ์เด้นห้องบอลรูมชั้น 2 คุณอัมพรมันธนานุชาติครับประชาสัมพันธ์
น่าชื่นใจนะครับเห็นพี่น้องเข้ามาติดตามชมมวยโลกในนัดนี้กันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับและเนตรก็ต่อยได้สะใจเหลือเกินนะครับคู่แรกเปิดรายการวันนี้ ไล่กันตลอดเลยนะครับทั้ง5ยกที่ผ่านมาจนมาถึงยกที่6ซึ่งเป็นยกสุดท้ายอีก2นาทีเศษครับโอ้ดึงจังหวะนี้เอาแล้วครับวายุดี้เดินบ้างแล้ว เนตรนั้นรุกไล่มา5ยกกว่าตอนนี้กลับมาเป็นฝ่ายตั้งรับบ้าง ดูเกมรับของเนตร
ก็ได้ทั้งเกมรุกเกมรับครับ ยิ่งชกประสบการณ์ยิ่งสูงนะครับ ก็จะเป็นโอกาสสำหรับเนตรในการก้าวต่อไป
สู่บัลลังก์โลกนะครับในรุ่น 108 ปอนด์ WBA ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยวันนี้จะน็อกได้หรือเปล่าวายูดี้เนี่ยวันนี้มาสู้จริงๆครับ ทั้งป้องกันตัวแล้วก็สวนกลับนะครับดูครับนี่เป็นจังหวะของวายูดี้เลยนะครับ
คือถ้าเราสั่งนักมวยจากต่างชาติแล้วก็มาชกมาสู้ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับแล้วก็ทำให้นักมวยเรานั้น ได้รับประสบการณ์ก็ถือเป็นการทดสอบที่ดีทีเดียวนะครับ ไม่ใช่มาแค่ยก2ยกแล้วก็นอนแต่วันนี้ถือว่าโอ้ทำให้เนตรหนักอกหนักใจเหมือนกันครับไม่ใช่งานง่ายๆเลย
ตอนนี้คงจะยากครับสำหรับการน็อกแต่ว่าถึงแม้จะไม่น็อกการโชว์ฟอร์มการตั้งรับสายตาทุกอย่างวันนี้พร้อมสับครับ
ครับ และวันนี้ทีมมุมนั้นก็มีอาจารย์สุเทพนนคร ต่อศักดิ์ทองสุธานะครับต่อศักดิ์วันนี้ดูแล เนตรแล้วก็คืนนี้พารุ่งราวีสสิประภายิมไปนู่นแล้วครับชกที่ญี่ปุ่นต่อเลย แม่เดินสายโกอินเตอร์ครับ
อุ้ย หมัดนี้ถ้าโดนก็อันตรายเหมือนกันครับวายุดีอ้าวครับมาช่วงสุดท้ายครับเนตรยิงหมัดขวาไม่โดนซ้ายครับตัดซ้ายลำตัวโอ้ต้องกอดครับวายุดี
โอ้โหวันนี้วายูดี้กะมาไม่ยอมแพ้น็อกเด็ดขาดนะครับดูแล้ว และแถมยังมีโต้แรงๆด้วยนะครับแต่ละหมัดที่ออกมานี่ไม่ใช่ว่าหมัดสำลีหมัดปุยนุ่นเนี่ยเขาเคลี้ยงทิ้งทั้งไหล เนตรพลาดโดนก็มีสิทธิ์หล่นเหมือนกันครับเอาละครับช่วงท้ายแล้วมาครับ วายูดี้ถอยร่นมาแล้วเนตรก็โชว์ครับโชว์สวยด้วย น็อกไม่ลงแล้วล่ะครับ โชว์สวยๆหมัดยับสวยๆเอาหมดยกสุดท้ายครับ พักชมโฆษณาครับ ตัดชายโครงสวยๆครับอัปเปอร์คัตซ้ายนี่เข้านะครับแต่ว่าคนที่ทนเหลือเกินนะครับโยฮันวายูดี้ เขาเรียกว่าเป็นการป้องกันตัวที่ดีนิวครับจังหวะสวนเอาหรือจังหวะนี้นะครับเลนกล้องช่อง7เกือบไปแล้วครับ
แม่ไม่เป็นไรครับมีประกันอยู่นะครับ
ต่อยแรงจริงๆ
ทั้งกล้องทั้งทีมงานนะครับ
ดูเคาะแล้วดูจังหวะเคาะของเนตรเนี่ย แม่ ไม่ลงครับไม่ยอมลงโดนก็โดนนะครับแต่ติดบล็อกก็ติดเป็นส่วนใหญ่ด้วยก็วันนี้ก็ถือว่าป้องกันตัวดีครับ เนตรก็จะทำหน้าที่ได้ดีครับพยายามเต็มที่แล้ว โอ้โหนี่จังหวะนี้นี่เสียหลักแต่ว่าก็กรรมการไม่ได้นับนะครับ ดูช็อตสุดท้ายช็อตหนึ่งนะครับอัปเปอร์คัตและติดมุมเลยนะครับพยายามระดมหมัดเต็มที่เลยครับเนตรวันนี้ออกไม่ต่ำกว่า 200-300 หมัดครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับแล้วกลับมาที่